สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนิต้า channel นะคะ เรามาชมบรรยากาศยามเช้าของกกอกกันนะคะ
ไปไหนคะ
ปลาอะไรคะน่ะ
ปลาซิว
เหรอแล้วขายไหมอะ
บ่ขายละ
เอาไปไหนอะบ่ขายน่ะ
มันเมื่อให้ไปได้
ว้าก็เรียกว่าขายจาก20
อะไรนะ
บาทจาก10 บาทเอาไปทำปลาร้า
เหรอ แล้วเราเอาไปทอดได้ไหม
มันชุบแป้งทอดแล้วต้องเอาไปทำมันนั่นน่ะเขาเรียกว่าหมกน่ะห่อหมกน่ะอร่อย
อ๋อ
เอาจากเช้าเหรอ
เอาจะมาไหมพี่ติ๋ว
แล้วพี่จะไปทำให้เป็น
เผื่อให้ยายลองทำให้กิน
เหรอ
ตาถาทำอร่อย
เอออ่ะ
เอากี่บาท
ไม่รู้
เอาสัก40 บาท เอาสัก40 บาทไหมเอา40 บาทก็พอลุง มีถุงบ่ ลุงมีถุงบ่ซื้อช่วยลุง
เนอะ
ลุงมีถุงบ่
บ่มีละ
บ่เอาเชื่อชิเลอร์ใช่ปะเนี่ย
หนูจะไปส่งที่ไหนคะ
ไปส่งตังงอยค่ะ
ฮะ
ไปส่งที่เตางอย
ขับรถนี่ไปอะเหรอ
จ้า
เอามาดูคุณลุงหาปลากันนะคะ
อ่ะลุงมีถุงเนี่ย เอาสัก40 บาทนะ นี่
อืม
ไปถ่ายคลิปก่อนไม่ได้
ขยันจังเลย
นะคะ
พอดีมาเจอคุณลุงหาปลาพอดีเลย
สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะวันนี้ก็มาดูลุงหาปลามานะคะ ก็เลยจะขอซื้อลุงนะคะ
มาชมวิวแล้วมาเจอลุงหาปลาพอดีเลย
40 บาทนี่นะคะ ให้ลุงหาเดี๋ยวขออนุญาตดูปลานะคะ ขออนุญาตดูปลาข้างในนะคะปลาคืองามจริงลูก
<laughs>
งามคักแต่โอ้ย เป็นหมดดิ้นนะ เอา40บ่พี่ติ๋ว จ้ะเอา40ปล่อยได้สิได้
แซ่บบ่ นึกว่าปูเมื่อกี้
แล้วไม่ได้เอาไปขายเหรอคะ
นี่ปลานะคะ40 บาทนะคะ
<laughs> ไหนไหนดูสิไหนดูสิ
อย่างเยอะเลย นี่
ปลาแบบธรรมชาติเลยเนาะ
ใช่ยังดิ้นอยู่เดี๋ยวอยู่ พี่ติ๋วเอ้ยนะออนซอนเด้
เขาทำอะไรได้มั่งคะ
มก
มก
มก ออมก็ได้
เอามา
ซื้อช่วยลุง
เอามาเอามา
หาหมกให้กิน
ใครจะหมดให้กิน
มาตรฐาน
เออ
ไม่
คาถาเนี่ย
ร้องนะ
เหรอ
เออ40 บาทตังค์
เอาพี่เดี๋ยวพี่ใช้ฮะเอาแบงค์
เป็นไร
เดี๋ยวไปเอาในรถ
หมูนี่ก็เยอะแล้ว
เยอะมากเลยแล้วกิน
เท่าไหร่นะ
40 บาท
40 บาทเองเนอะให้ลุ้งโน่นให้ลุงโน่นค่ะนี่นะ
โอ พอไหมคะพอไหมพอไหม
พอแล้ว
เหลือเฟือ
เหรอ
ไม่หิวเลย
ถ้าอยู่ที่บ้านนะ
ให้ลุง
เอาแล้วนี่ไปไหนมานี่
ไปอยู่ที่บ้านเป็นร้อย
เหรอ
กำลังจะไปเต่างอยค่ะโน่น เอาถุงมาสักสองใบ
ซื้อด้วยเหรอ ซื้อด้วยเหรอ
มันจะไปเต่างอยอยู่บ้านก็มีแล้ว
เหรอ
ซื้อเขาแล้วไงยังว่าทำไมมันสวยจังอะ
พอละ ซื้อปลาไปฝากยายก่อน
หาทั้งวี่ทั้งวัน
น้อยนี่เอาไหม
เนาะ ไม่พอดีเจอน้องปลาแล้วน้องปลาก็เลยแนะนำให้ซื้อ
มันอร่อย
ใช่ไหม
จ้ะ
แล้วถ้าเราทอด
ถ้าตาถาทำนะอร่อยก้อยยิ่งอร่อย
ถ้าเราทอดใส่แป้งอะคะ
ได้
มันต้องเอาขี้มันออก
เออผมออกหมดเก่งละ สักบาทนะ
เอาอีกกี่บาท
ก็เท่านี้
จำเดียว
ใช่ไหม เอาเท่านี้เนี่ยใช่ไหม40 บาท
ก็เอาหมดเอาหมดร้อยอะค่ะ
ทำแต่ก็
นะ
เดี๋ยวให้แกไปแบ่งกันเองเอาให้หมดร้อย
ที่โน่นไม่มีหรอกปลาเล็กๆเงี้ยมีแต่ตัวใหญ่
บ้านแม่ทีก็มีเยอะอยู่ปลาเนี่ย
เหรอเออเออ
มีแต่ของ
เนาะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
ทั้งหมดสองอันเนี่ย100เนาะ ใช่ไหมคะ
ใช่ได้ตัวหนึ่งค่ะ
จ่ายแล้วนะก็คืนให้เขา
จ่ายไปแล้วเออใช่ใช่ใช่
คืนให้เขา เอา40 บาทคืนให้เขาเดี๋ยวเขาจะให้
ขยันจัง
ตาไป100เลย
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยตาก็ได้เงิน100ยิ้มแป้นนะตาบอก
เอากระตึกป่าอยู่ใต้
อ่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับ
เล็กๆใช่ นู่น
เออก้อยตอนเย็นเลยเนาะ
วิธีการหาปลา
ทำกับข้าวเย็นเลย
อืม
ข้างล่าง
เนาะ
ใช่
เหรอ
ปลายังสดอยู่เลยนะ
ทำยังไงคะเอามือหาเหรอ
ๆ
ฮะน้องปานเขาทำไง
เมื่อกี้ตรง
มาตันทางให้มันลง
คุณลุงตรงโน้นอ่ะตัวดำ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 กระโจนเต็มเลยตรงนั้นนู่นอ่ะ
ตัวดำ
ไอ้ส่วนตรงโน้นอ่ะตรงที่พี่ไปยืนเมื่อกี้
ปูหรือเปล่า
ฮะ
ปูหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะปลา
เหรอแล้วปลาเข็ง
อ๋อ
ลุงอ่ะมันไหลจากตรงโน้นไปโน้นอ่ะตรงน้ำตรงโน้นอีกอันนึงอ่ะ
ไม่น้องปานเขาเอา หญ้ากักน้องปานเขาเอาหญ้ากักไว้เหรอคะ
มันเข้ามาทางในนาแล้วเมื่อกี้หนูไปลุยลุยลุยมันนะเข้ามันย้อนมาฝั่งนี้แล้ว
จ้าอายากะ อายาปักไว้ให้ปลามันลงไปทางเดียวกัน
อ๋อ โอเคดัก
อ๋อเหรอแล้วก็ไปดักข้างล่างเหรอ
จ้า จ้า กระดักข้างล่าง
อ๋อเก่งโอ้เก่งจังเลย
นั่นน่ะมันตรงโน้นน่ะเมื่อกี้หนูไล่มันขึ้นมาทางเนี้ยหนูไล่มันไม่ทัน
เหรอ
แต่น้ำมันเยอะ
น้ำเห็นไหมล่ะพี่ดักอยู่
อ๋อแล้วก็เอานั้นไปดักทางนู้น
จ้า เราลงมาก็ลงมาเป็นฝูง
ขยันจังเลยเนาะ
บรรยากาศก็สวยๆ
ขอบคุณมากค่ะลุงขอบคุณครับ
ทางขึ้นเขาก็หาปลานะ
ขอบคุณนะคะน้องปาน
ครับครับ ที่ไปสายบ้านเนี่ย
น้องปานเดี๋ยวเจอกันในนู้นลูก
จ้าจ้า
ขอบคุณมากนะคะสาวปานนะคะ
ให้พี่เป็นร้อยสองร้อย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง นี่ได้น้ำนี้แล้วเหรอ
ใช่ เนี่ย ไปดูปลามันจะไปปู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 
ไหนดูซิไหนไหนไหน
ปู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 โอ้ยทันแล้ว
ปูที่แบบว่าตัวเล็กๆกันเหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยระวัง <laughs> ป้าพอลล่าเก่งเหรอ ตกลงไปเลยไงน่ะ อุ้ยน้ำแรงอ่ะเนี่ย
ปลามันอยู่นั่นตรงเนี้ยมันจับไม่ได้ไงปลา จับไปทางเนี้ย
น้ำแรงเนาะเนี่ย
เอาเนี่ยตัวนี้
ไหนไหน ได้ไหม ขนาดสองตัวเหรอ เอ้ยเก่งจังไหนโชว์สิโชว์สิ นี่นี่นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ